ที่และก็ส่วนของผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งได้จัดกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2552 2553 แล้วหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ ในปีนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ทั้งในส่วนของสำนักงานเขตและในส่วนของผู้บริหารสถานศึกษา ในการดำเนินการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้มีกีฬาประเภทต่างๆประกอบไปด้วย ฟุตบอลชายเซปักตะกร้อ เปตอง และวอลเลย์บอลหญิง นอกเหนือจากนั้นทางคณะได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬากอล์ฟ ซึ่งได้เริ่มทำการแข่งขันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ในการดำเนินงานทั้งปวงได้รับความกรุณาอย่างดียิ่งจากหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับความกรุณาจากท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสตึกได้อนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่แล้วอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างดียิ่งแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งผู้ร่วมทำการแข่งขันจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 เขต 2 เขต 3 และเขตมัธยมที่ 32 ด้วยความยินดียิ่ง ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้รับความกรุณาจาก ผู้บริหารสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่ต่างๆทั้ง 4 เขตและเขตมัธยมศึกษาเขต 32 สนับสนุนในค่าใช้จ่ายการจัดการแข่งขันเขตละ 10,000 บาทรวมเป็นเงิน 50,000 บาท สมาคมผู้บริหารสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อการแข่งขันครั้งนี้ 30,000 บาท กลุ่มเครือข่ายวิชาชีพ กลุ่มเครือข่ายวิชาชีพครูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 สนับสนุน 20,000 บาท ท่านสสรังสิกรที่มากฤตะ สนับสนุนการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ 10,000 บาท คณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด สนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ 10,000 บาท คณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ของเขตมัธยมของเกียรติบัตรเพื่อขอบพระคุณบุคคลดังกล่าวและ ขอท่านได้กล่าวเปิดการแข่งขันให้โอวาทประกอบพิธีการแข่งขันในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ
ทีมนะครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการ
ไม่แบ่งว่าตัวเองอยู่มัธยมตัวเองอยู่ประถม แล้วก็นำครูประถมและมัธยมและ ครูของเอกชนมาร่วมกันแข่งขันในวันนี้นะครับถือว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะทำให้เกิดการมีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับแล้วก็จะทำให้การดำเนินงานของการศึกษาของจังหวัดบุรีรัมย์นั้นเนี่ยมีคุณภาพเกิดขึ้นดีขึ้นและก็สูงขึ้นนะครับด้วยการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เพราะว่าทำให้ผู้บริหารทุกสังกัดนั้นได้มาพบปะกันแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในการ ดำเนินงานการจัดการศึกษาด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่ผมได้มาพบปะผมเห็นใจท่านนะแต่งตัวสวยแล้วก็ร้อนด้วยนะครับเห็นใจผมก็รีบพูดอยากจะจบฮะนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณา มอบอะไรเงินทุนรางวัลให้กับการจัดการแข่งขันครั้งนี้ผมคงกล่าวไม่ครบนะฮะเมื่อกี้มอบไปตั้ง10 กว่าหน่วยงานนะฮะที่บริจาคคนละหมื่นสองหมื่นผมกลัวเสียเปรียบเพราะผมไม่ได้ป้ายเมื่อกี้เห็นเขามอบ10,000 บาทเขาก็ยังได้ป้ายผมเลยรีบมอบ20,000หวังว่าจะได้ป้าย นะครับฉะนั้นบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับขอ เปิดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ผู้บริหารจังหวัดบุรีรัมย์ณบัดนี้ครับขอขอบพระคุณครับ
ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในท่านแขกผู้มีเกียรติที่ เชิญครับนะครับ เชิญครับท่านเชิญครับท่านรองท่านผู้อำนวยการเชิญครับท่านเชิญเลยครับท่านครับทุกคนครับ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านประเสริฐบุญเรืองและท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตทุกเขตครับและท่านรองครับขอเชิญครับลำดับต่อไปจะเป็นการสวนสนามครับผมนักกีฬาทั้งหมดตุ้ง ขวา หัน ครับขวาหันครับหน้าเดิน เชิญเลยครับเลยครับเพื่อจะทำการสวนสนามนะครับ ท่านก็เดินกับเขานั่นแหละสวยแล้วยังไงก็ต้องอยู่นะ ครับก็ขอเชิญเจ้าหน้าที่นำสแตนด้านหน้าประธานออกหน่อยครับเจ้าหน้าที่เราครับเชิญเลยครับ เอาละครับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์นะครับ ผู้บริหารจังหวัดบุรีรัมย์ทั้ง5เขตพื้นที่การศึกษานะครับก็จะทำการนะครับเปิดเรียบร้อยแล้ววันนี้เรา